เมื่อสามีกลับถึงบ้านวันหนึ่ง ภรรยาก็ยื่นกระดาษให้แผ่นหนึ่ง สามีกล่าวว่า กระดาษเปล่านี่คุณเอามาให้ผมทำไม ภรรยากล่าวว่า ฉันอ่านเจอข้อความหนึ่งในนิตยสารว่า สามีภรรยาควรหาจุดบกพร่องของกันและกันนะ แล้วนำมาปรึกษาหารือ หาทางปรับเปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคู่เป็นไปอย่างราบรื่น ฉันว่ามันน่าสนใจดีออก สามีกล่าวว่า ผมไม่เคยรู้เลยว่าชีวิตการแต่งงานของเรามีปัญหา ภรรยา ก็ไม่ได้บอกว่าเรามีปัญหา แค่หาข้อบกพร่องของแต่ละฝ่าย จะได้รู้ตัวและปรับปรุงให้ดีขึ้นยังไงล่ะ คุณก็แค่เขียน ว่าฉันมีข้อเสียกี่ข้อ อะไรบ้าง พอฉันรู้แล้วก็จะได้ปรับปรุงตัวถูก สามีกล่าว งั้นก็ลองดู วันรุ่งขึ้นทั้งสองจึงนำกระดาษของแต่ละฝ่ายมาอ่านให้อีกฝ่ายหนึ่งฟัง ภรรยาเริ่มก่อน ฉันเริ่มก่อนแล้วกันนะ ฉันหาข้อเสียของคุณมาได้ตั้ง10กว่าข้อแน่ 1. คุณเรอไม่เกรงใจใครเลย 2. คุณเคี้ยวข้าวเสียงดังมาก 3. คุณมักจะทิ้งเสื้อผ้าที่ใส่แล้วไว้ในห้องน้ำให้ฉันต้องการตามเก็บอยู่เรื่อยเลย 4. คุณกลับบ้านไม่ตรงเวลา 5. คุณชอบดื่มจนเมาหัวราน้ำ 6. คุณอ้วนขึ้นมาก 7. คุณมีผมงอกเต็มหัวเลย 8. คุณชอบม้วนกางเกงในเป็นเลข8แล้วกองไว้เต็มบ้าน 9 10 11 ภรรยาอ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งครบ แล้วหันไปบอกคุณสามีว่า ตาคุณบ้างล่ะ บอกสิว่าฉันมีข้อเสียอะไรบ้าง ฝ่ายสามีก้มหน้านิ่ง ไม่พูดจาอะไร ภรรยาจึงดึงกระดาษในมือออกมาดู อะไรของคุณเนี่ย กระดาษเปล่า คุณไม่เคยใส่ใจอะไรฉันเลย ฉันขอแค่เนี้ย คุณก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือ เชอะ สามีเงยหน้าขึ้นมองภรรยา แล้วกล่าวว่า ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากทำ แต่ผมทำไม่ได้ ผมมองไม่เห็นข้อบกพร่องในตัวคุณเลย ไม่ใช่เพราะว่าคุณสมบูรณ์แบบหรอกนะ แต่เพราะว่าสิ่งที่คุณเป็น มันก็คือตัวคุณ คุณพูดมาก แต่นั่นก็คือคุณ คุณจะโมโหบ้าง แต่นั่นก็คือคุณ คุณใช้เวลาแต่งตัวหลายชั่วโมง นั่นก็คือคุณอีกนั่นแหละ คุณจะตลกซุ่มซ่าม นั่นก็คือเอกลักษณ์ของคุณ ผมไม่อยากให้คุณเปลี่ยนในสิ่งที่คุณเป็น คุณเป็นตัวของคุณมาก่อนที่ผมจะเจอคุณ และทั้งหมดนั้นคือสิ่งที่ทำให้ผมรักคุณ สำหรับผม คุณไม่มีข้อเสียเลยสักข้อ คุณก็คือคุณ ก็คือคนที่ผมรัก ภรรยาได้ฟังถึงกับอึ้ง พูดไม่ออก โอบกอดสามีด้วยน้ำตานองหน้า ฉันขอโทษ ทำไมจึงได้โง่เง่าขนาดนี้นะ ฉันก็รักคุณที่คุณเป็นคุณค่ะ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบจนไม่มีที่ติ ความสุขของชีวิตคู่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่กับคนที่ได้ดั่งใจเราทุกอย่าง แต่อยู่ที่การเรียนรู้ ยอมรับ และเข้าใจกันและกัน หวังว่า ทุกท่านที่เป็นคู่กันแล้วได้ฟังคลิปนี้จะรักกันมากขึ้นนะคะ